สวัสดีครับผมจุ๊จุ๊ ออนทัวร์นะครับ วันนี้ก็เจอกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่บ้านสวนนะครับ บ้านแพ้ว เป็นบ้านของอาแก้วเองนะครับ ซึ่ง ก็มาถ่ายที่นี่หลายครั้งละ แล้วก็วันนี้ผมมี เมนูที่แบบ ทำง่าย แต่ว่าหากินยากนะครับ อาจจะไม่หากินยากสำหรับ คนที่เคยซื้อ แต่ว่า มันจะหา ยากสำหรับคนที่จะซื้อไปขายหรือว่าซื้อไปกินนะครับ เป็นเมนู ไข่หมึกนะครับ อันนี้ คือไข่หมึกไทย ทำไมผมถึงบอกว่าไข่หมึกไทยก็เพราะว่า ผมไม่เอามาจากลงเอง <laughs> ส่วนใหญ่ที่เห็นขายอยู่ตามทั่วๆไปเนี่ย ผมกล้าบอกเลยนะครับว่าเป็นไข่หมึก ของนอก ไข่หมึกฟิต ที่มันเป็นพวงใหญ่ๆ คือเป็นตับใหญ่ๆ ที่เป็นคู่ใหญ่ๆอย่างเงี้ย แล้วก็มีขาวๆเยอะ แล้วก็ซึ่ง ที่มันจะเห็นเป็นสีเหลืองๆอย่างเงี้ย มันจะน้อย อันนี้เขาเรียกว่าไข่หมึกนอกนะครับ จะเข้ามาเป็นแพ็ค แต่สำหรับผมก็คือ ผมไปเอาที่ลงหมึกเลยนะครับ เพราะที่มหาชัยนี่ลงหมึกเยอะมาก ผมบอกให้เลย ทำหมึกก็เยอะมากนะครับ ผมก็ไปขอปันเข้ามา1 กิโล สวย ผมบอกได้เลยเนี่ยสวยมากๆเห็นไหมครับ ยิ่งสีเหลืองเนี่ย เยอะมากเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ ถ้าสีเหลืองไอ้ถ้าสีขาวๆเนี่ยมันจะเป็นมันเยอะ เหมือนมัน เนี่ยหอม เดี๋ยว ที่ผมบอกว่าเป็นเมนูที่ง่ายก็คือว่าก็เอาไปทอดเหมือนงานวัดอะ ทอดแล้วก็เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดราดหั่น ผักกาดซอยๆลองก้นแล้วก็อันนี้วาง <laughs> จบแค่นั้นนะครับ แต่ว่าหาซื้อยากหน่อย สดๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกัน นี่ก่อนมาแบ่งออกมาไว้ก่อน ดู โหแม่ง
หยุดมันซื้อ
เหนียวหนึบๆเลยนะครับ สุดยอดจริงๆ ดูนะครับ ไข่หมึกสวยด้วย
เยอะเลยอะ
ยื่นจริงๆ
เยอะจริงๆเยอะจริงๆนี่เป็นไง เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนี่
ไข่บ้านเรามันจะ
ไข่ไทย นี่นะครับ
เขาทอดไข่
ดูได้ เห็นไหมอ่ะดูได้
มันไม่ต้องใช้แป้งทอด
ดูได้นะครับนี่ไข่ไทย เห็นไหมครับ เป็นแบบนี้นะครับ ชิ้นมันจะเล็กๆอย่างนี้
ต่างยังไงไข่ไทยกับไข่นอก
ไข่นอกมันจะมันจะเยอะแล้วมันก็มันพวงใหญ่ๆยาวๆ
มันเป็นไง
ซึ่งมันไม่อร่อย มันขาวๆนี่เขาเรียกอะไรจริงๆแล้วมันเป็นพวกอสุจิของ เขาเรียกอะไรสเปิร์มของหมึกนะ
ใช่
เป็นสเปิร์มหมึกนะเนี่ยอย่างเงี้ยหนึ่งตัวเนี่ยเห็นไหม
นี่ซื้อมาเหรอ
ตัวมันไม่ใหญ่นะครับเนี่ยเห็นปะนี่คือหนึ่งตัวเขาได้แค่นี้
ใครก็ไม่ไอ้
หมดนี่ก็หลายตัวอยู่เดี๋ยวผมจะแบ่ง
เอาแบ่ง
จะทำสักสองอย่างคือทอด เนี่ยสุดยอดเหนียวหนึบ นี่ครับ ดูนะครับโอ้โห น่ากินจริงๆนี่ครับไข่หมึก เสร็จแล้วนะครับหนึ่งเมนู เดี๋ยวเนี่ยเอาไปทอด กระทะร้อนได้ที่แล้วนะครับก็ใส่เลย ทอดหมดเลย ทอดทั้งหมดเลยทีเดียวเลย แหม เรียบร้อย มันจะระเบิดแล้ววะเนี่ย แหลมเลยแหลมเลย
ฝรั่งสามชิ้น เห็นไหมเวลาซื้อไข่ต้องซื้อไข่ใบใหญ่
เหลืองแล้วจากนั้นก็เดี๋ยวเรา ใส่ไข่ดีกว่านี่นะครับ
ให้ป่ะมา
เดี๋ยวใส่ไข่
โซดา
ใส่ไปเลย โอ้ ใส่ไข่ไปนะครับเด็ดๆใส่ไข่3ใบเลย อ่ะ ใส่ไข่3ใบนะครับ นะครับ ใส่ไข่3ใบไปเลยนะครับนี้อ่ะ นะครับ ใส่ไข่ละ3ใบนะครับ โรยน้ำตาลลงไปหน่อยนะครับ อ่ะพอ พริกไทยพริกไทย
โด่งมาแล้ว
ไทย แล้วก็เดี๋ยวขอเพิ่มเติมด้วย น้ำมันหอยนิดนะครับ
โอ้โห
โอ้โห
จ้าสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวนะครับป้าเดี๋ยว อ่ะปลาอีกนิดนึง งั้นเราผัดหน่อย นิดหน่อย
กล่องยังไม่เกี่ยวคนละกล่อง
แล้วก็ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรา นี่เลยนะครับ ทีเด็ด ใส่ลงไปเลย ถั่วงอกนะครับ เราจะผัดเหมือนออส่วน แต่ว่าเราใช้ไข่หมึกแทน โอ้โห ยอดยอด ครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้ได้ใช้ได้ปิดแก๊ส เอาถั่วงอกแค่พอมัน เกือบจะสุกนะครับ ถ้าสุกมากมันจะนิ่มมันจะหดมันจะเหี่ยว ดูสังเกตจาก ผักชีได้นะครับผักชีผม ยังไม่ค่อย เขาเรียกอะไรไม่ค่อยสุกไม่ค่อยสลดอะไรเท่าไหร่นะครับดูสังเกตได้ โอ้โห ไข่หมึกทำเป็นผัดเหมือนอส่วน โอ้โห สุดยอดไปดู ตักใส่จานนะครับ
กินกับซอสมั้งเนี่ย
ดู แน่นอนครับดู ใครเอาซอสหรือใครจะราดด้วยซีฟู้ดได้หมดเลยครับ
กินกับไข่ปลาหมึก ซอสมะเขือเทศ
ตามมันต้องสองนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับไข่หมึกอส่วนเห็นไหมมีชื่อแล้ว นะครับ หอมหอมหอมนะครับ เพิ่มเติมด้วย ใส่พริกไทยไปนะครับโหดู สุดยอดหอม
ดำหรือตัวอะไรงาดำหรือตัวดำ งาดำ
วันนี้ก็
3 นาทีค่ะ
มีลุงป้ามาเยอะนะครับ ดู นี่ไงอันนี้ใส่ผัด กระทะหนึ่งได้2 จานเลยเต็มๆ เยอะ อันนี้ต้องโรยพริกไทยหน่อยให้ฉุนๆนะ แหลมแหลม
กินกับซอสเหรอ
กินเดี๋ยวเราให้กินกับซอสพริกแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดกินได้แบบ2 อย่างเลย
เรียกไม่ใช่
ดู แม่งเหมือนอส่วนนะครับแต่จริงๆแล้วมันคือหมึกไข่ เฮ้ยไข่หมึกโหดูลิ้นพันกันแล้วโดนน้ำแก้ควยไปลิ้นพันเลย
จะหวานหน่อยพะโล้
ไม่ใช่ใครฮะ
ไม่ใช่
ดูครับลองเดี๋ยวเราลอง
หน่อไม้มันเหลือไง ซื้อมาไม้แห้ง
ลองนะครับ ก็ ฮ่าฮ่าฮ่า
ซอสมะเขือเทศ
แหมซอส
วันนี้ แก้วมานี่
มะเขือ
หา
มานี่มานี่นั่งใกล้ๆผัวฉันนี่
ซอสมะเขือ ราดนี่ครับ
เอา
นั่ง
ซอสราดโอ้ว้าว
คุมไปจะได้ดูแลจะได้อ่อนแก่อะไร
นั่งนั่งนั่ง
ว้าวอ๋อ
เชิญเชิญ
เดี๋ยวลองก่อน
ตามอะไรคะ
เนี่ย ไข่หมึกไข่ไก่โหสุดยอด
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปตรวจสุขภาพ
ติดลืมปาก ใช้ได้เลย ปกติถ้าเรากินอส่วนแล้วมันจะรู้สึกว่าเลี่ยนๆเพราะว่า เนื่องจาก มันมีแป้งมีอะไรเงี้ยแต่อันนี้ไม่มีแป้งเลยมันจะแห้งๆนะครับเหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบกินเหนียวๆนะครับ
เต็มเต็มเลยกินนี้เต็มเต็ม
เต็มๆเลย สุดยอดเลยเต็มๆเลยนะครับ
ก็เดี๋ยวก่อนก็ได้มั้ง
ได้เลย เขาบอกครับนอกจากจะไปทอดแล้วขายแล้วก็จิ้มซีฟู้ดแล้ว สำหรับเมนูนี้ก็น่าสนใจเป็นพิเศษเลยครับ ลอง เดี๋ยวให้ป้าเดี๋ยวให้ต้องให้คุณป้าลองมั่ง เดี๋ยวให้คุณป้าลอง เดี๋ยวให้คุณป้าลองก็เป็นไง
อร่อยค่ะ
ยังไม่ได้กินเลย พูดอะไรก็ได้ห้ามพูดว่าอร่อย
อืม พูดอะไรก็ได้
สอดให้แล้วเก่ง
สุดยอดค่ะ
ฮะ
ไม่ได้สอดเลยตัว
ห้ามพูดว่าอร่อยพูดอะไรก็ได้
สุดยอดมากนะคะ พ่อครัวมาเองค่ะ
พ่อผมเอง
ไม่มี
<laughs> แต่ว่าวันนี้กับข้าวบนโต๊ะนี่ก็เพียบแล้วเห็นไหม ติดคอก็น้ำแก๊กฮวยเพิ่มหน่อย โอ้ให้ได้
เอาอะไรก่อน
สำหรับเมนูก็
ปลาหมึกก่อนหรือว่า
ผ่านเลยนะครับ
ปลาทอดก่อน
ใช้ได้เลย
ปลาทอดปลาไปก่อนเลย
มาด้วย แต่มีตั้งใจมาแล้วแหละ
เรามีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับดู เดี๋ยว โดนเนี่ยเดี๋ยวโดนจัดกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเดี๋ยวก่อน ลองแบบ จัดกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับเดี๋ยวดู เนี่ยน้ำจิ้มซีฟู้ดราดไปนะครับ เนี่ยราดเยอะๆหน่อย โดน
เลยนะ
นั่งแล้ว
ดูกินซีฟู้ด
นั่งแล้วถ้านั่งแล้วเดี๋ยวกินเยอะเยอะแล้วพอกินอิ่มไปปุ๊บแล้วอิ่มก่อนใครอ่ะแล้วมันแรงไงก็ไม่รู้
อ่ะ
อร่อยอร่อย
กินดีๆเดี๋ยววิก็ลุกแล้ว
ลุกไปไหนจะกลับไปเลย
ไปใส่ยา
ฮะ
ไปสอดยา
ยาอะไรวะ
กินกับ จิ้มซีฟู้ด
ยาเตรียมผนังมดลูก
ดู
เหรอ
เขาจะออก
อ๋อแบบทำไอ้นี่ให้มัน อืม
เดี๋ยวกินก่อน เอาไป
ยิ่งกินยิ่งอร่อยนะครับ
เดี๋ยวพี่หน่อยมา
มัน มันจริงยิ่งกินยิ่งอร่อยมากมันแห้ง
นี่ชอบอันเนี้ย
เอออร่อยอร่อย
เปรี้ยวๆอร่อยดีอ่ะ
อ่ะ
เปรี้ยวเพราะน้ำมะขามอ่ะ
เรียบร้อย
มาทุกปีอ่ะ
สุดยอดสุดยอด
ต้องกลมดักนะกลมตีอ่ะ
ไปจำ
เติมด้วยน้ำเก๊กฮวย
ไม่
รสชาติ
มาทำสี่ห้าลายดอง แล้วตันเสร็จ2 เดือนมันก็ไปแล้วกลับ
ลูกไม่มีเหรอ
มี
ฮะ
มีก็เห็นตาท้องมันเกลียดไปจับ
ไม่ติ บอกติ ค่อยๆกินไป พอน้ำจืดขึ้นไป
เรียกกันนกกระจอกท้อง
นั่น นี่ก็ ปลาช่อนสมุนไพรนะครับ โหยอดสุดยอดดูสมุนไพรก่อน
ออกเปรี้ยว
ตรงนี้ ครับ
สดน้ำ
อร่อยว่ะ
จำรสชาตินะแล้วทำให้ด้วย
อ่าธรรมชาติ
โหทำยาก
เอา
ให้จำรสชาติน้ำแล้วก็ทำด้วย
พี่แกไม่เด็ดสองลูกนึงเนี่ยมันให้กันใหญ่กิ่งเดียวลูกเดียว
ไป สุดยอดสุดยอด
ไม่รู้มันเพิ่งจะออกเลยปล่อยแม่ง
ขั้วมันจะนั่นแล้วขั้วมันแห้งเนี่ย
อ๋อ
แอบไปดูมะม่วงแล้วลูกเบลอเลย
ม่วงอะไรไม่รู้เนี่ย
ตรงไหนย่ะ
ม่วงเลยหน้าปลาสาม
ลูกนิดเดียว
มันต้องยังไม่
โอเคนะครับ
เหรอ
มันแก่มีสีชมพู
ม่วงจ้ะ
ไปละ
ไอเนี่ย
ขอกินก่อนนะครับวันนี้กับข้าวเมนูอร่อยมากนะครับ
ตัดมาแล้วไม้เก็บ 2 วันกินได้เลย
ดู
อร่อยไม่อร่อยคนกินอร่อยคนกินมา
แต่ลูกมันกลมดีนะ
อะไรยกมือเยี่ยมใช่ไหม
เยี่ยมทุกอย่าง
โอ้เยี่ยมทุกอย่างมีหัวทิ่มลงด้วย
หัวทิ่มลง
ก็อันตรายอยู่แล้วเนี่ย
อันตราย โอเคไปละอย่าลืมกดติดตามอ่ะจุ๊จุ๊ ออนทัวร์แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ